ให้ท่านในการทำการดับด้วยการแยกองค์ประกอบของไฟออกแค่ท่านเอาความร้อนออกคือสะบัด สะบัดเป็นข้อเป็นหนึ่งแต่จะดึงไฟมาหาตัวเองนะ โอเค
สะสะบัดออกสะบัดออก
อันดับแรกชูชูไฟ action เอาไฟมา ชูขึ้นแล้วไฟอย่าเพิ่งดับนะครับชูไฟถ่ายภาพก่อนชูก่อนครับเห็นไหมนะครับหลักการท่านลองเอามือลดมานิดนึงลดมานิดนึงท่านเอาลงมือสัมผัสดูนะครับมันไม่ร้อนนะครับ
เอาคือบ่ฮ้อน
เนี่ยมันไม่ร้อนนะครับมันร้อนที่ปลายโน่นไม่ไม่ร้อน
แก๊สมันเย็น
สะบัดเส้นเส้น
แก๊สมันเย็นแก๊สมันเย็น
ร้อนไหมไม่ร้อนนั่นมันไฟทางโน้นมันเย็นสะบัดจึ๊กสะบัดนั่นง่ายไหม
เออ
ปรบมือ
เออ เยี่ยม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 
อ่า ทีนี้ท่านลองไหนๆก็ได้ไหนแล้วถ้าเสร็จปุ๊บก็ปิดวาล์วพอปิดวาล์วปุ๊บท่านลองไอ้โป้งอุดนี้เมื่อกี้เนี่ยอ่ะเปิดไปเลย
เอานิ้วโป้งปุด
อ่าต้องลองอุดตอนที่ไม่มีไฟ
เอานิ้วโป้งปุดเลย
ปึ๊บท่านต้องให้ปึ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าให้มันมีรูรั่วนะโอเคครับลดไปรั่ว ลดไปลงมาค่อยๆไต่ขึ้นไปลงใหม่ลดลงใหม่พอท่านนั้นค่อยๆค่อยๆไต่ค่อยไต่ขึ้นไปโอเคพอเราปุ๊บพอง้างมาปุ๊บสับเที่ยงเลยนะง้างมาปุ๊บให้ปึ๊บปึ๊บอีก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 ปึ๊บไปไวท่านต้องไปท่านไม่ไวมันจะไหม้มือท่านโอเค เป็นให้เร็วขึ้นอย่าให้รั่วนะมีรูรั่วนะปึ๊กร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าไม่ไวมันจะไหม้มือท่าน
โอเคโอเคปล่อยมือลงมาเอาลงไปมา
มันแดดนั่นน่ะเห็น
ใช่ให้ท่านทำเองสาธิตให้เห็นนะครับ
ไปทางนู้น
ค่อยๆไต่นะครับ
ไฟไฟมันร้อน
ค่อยๆ ไต่มือขึ้นไปค่อยๆไต่ขึ้นไปพอใกล้ค่อยๆสับเพี้ยงปึ๊บโอเคเห็นไหมนะ
ผู้ช่วยไม่ผ่านนะเมื่อกี้นะประเมินไม่ผ่าน
มันไม่มีความร้อน
แงกๆนี่นะ
มันต้องพิสูจน์ทราบเอายังสงสัยเอาเชิญท่านมา มานี่ลาพี่นะไม่ต้องทำ